บทที่ห้าสิบแปด คาถาย่นระยะทาง เวลาตีห้าท่านพระครูตื่นก่อน หลวงพ่อแพร ยังคงส่งเสียงกรนอย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ท่านศรัทธาติดสะชะโงกหน้าเข้ามาทางหน้าต่างเช่นเคย หากคราวนี้ท่านพระครูไม่ได้ตกใจเหมือนคราวก่อน หลับสบายดีไหม ท่านทักทายด้วยภาษาสิงหล สบายครับ ขอบพระคุณ ภิกษุอคันตุกะตอบด้วยภาษาเดียวกัน นิมนต์ท่านสรงน้ำ ตีห้าครึ่งค่อยพบกันที่โบสถ์ แล้วจึงเดินจากไป เสียงสนทนาของภิกษุทั้งสองทำให้หลวงพ่อแพรตื่น ท่านจึงลุกออกไปสรงน้ำ ใช้เวลาสิบห้านาทีก็ทำธุระเสร็จ ท่านพระครูใช้เวลาเพียงเจ็ดนาทีกับการล้างหน้า แปรงฟัน และสรงน้ำ หากไม่ได้คลอดบุตร เพราะไม่รู้สึกปวดท้อง ท่านจัดการครองผ้าอย่างเรียบร้อย และรัดอกตามที่สมเด็จโตสั่งไว้ หลวงพ่อมีประคตออกมาด้วยหรือเปล่าครับ ท่านถามหลวงพ่อแพร ไม่ได้เอามาเลย ไม่ต้องใช้ ไม่ใช่หรือ วันนี้เราจะไปเมืองแคนดี้เพื่อนมัสการพระเขี้ยวแก้ว ต้องรัดอกด้วยครับ มิฉะนั้นเขาไม่ให้เข้า ตายจริงแล้วฉันจะทำอย่างไรล่ะ เอาของผมไปใช้ได้เลยครับ ผมมีมาสองผืน ขอถวายหลวงพ่อผืนหนึ่ง ท่านหยิบประคตออกจากกระเป๋าเดินทาง ถวายหลวงพ่อแพร ขอบใจ แม้เธอนี่รอบครอบจริง ภิกษุสูงวัยกล่าวชม ผู้อ่อนวัยกว่าจึงถามขึ้นว่า หลวงพ่อนึกออกหรือยังครับ เรื่องงูมีหงอนที่เข้ามาในพระอุโบสถเมื่อวาน หลวงพ่อเคยพบที่ไหนมาก่อนไหมครับ นึกไม่ออก และฉันก็ลืมไปแล้วด้วย หลับสบายไม่ได้นึกอะไรเลย ต้องขอบใจเธอที่ถวายน้ำปานะ แล้วก็นวดให้ ถ้าไม่ได้น้ำปานะเพิ่มอีกแก้วหนึ่ง คงนอนไม่หลับอย่างที่เธอพูดนั่นแหละ หลวงพ่อลองนึกทบทวนดูสิครับ หลวงพ่อเคยเห็นงูมีหงอนมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อย ตอนทหารเขานิมนต์ไปทำบุญที่ค่ายลพบุรี ขากลับเขาเอาเฮลิคอปเตอร์มาส่ง มาลงที่หลังวัด มีงูตัวหนึ่ง เลื้อยออกมาแล้วก็หายไป งูตัวนั้นมีหงอนสีแดงเหมือนกับตัวที่เราพบในพระอุโบสถเมื่อวานใช่ไหมครับ ท่านพระครูช่วยลื้อฟื้นความจำ ใช่แล้วใช่แล้ว ทำไมเธอรู้ หลวงพ่อแพรเพิ่งนึกออก หลวงพ่อทราบหรือเปล่าครับ ว่างูตัวนั้นมาจากไหน ใครจะไปรู้ เพราะจู่ๆก็โผล่มาให้เห็นแล้วก็หายไป นั่นไม่ใช่งูจริงหรอกครับ เป็นการแสดงอภินิหารของสมเด็จโต เมื่อประมาณเกือบเกือบตีสองท่านมาเล่าให้ผมฟัง แล้วท่านก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถวายหลวงพ่อ แล้วท่านก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถวายหลวงพ่อแพร ภิกษุวัยหกสิบเศษรู้สึกซึ้งจนน้ำตาใสๆคลอหน่วยตาทั้งคู่ ซาบซึ้งที่สมเด็จคอยดูแลช่วยเหลือท่าน ฉันจะสร้างหลวงพ่อโตที่วัดพิกุลทอง จะสร้างให้ใหญ่ที่สุดในโลก ใช้เงินยี่สิบล้าน ฉันจะหาเงินมาสร้างหลวงพ่อโตให้ได้ ท่านเรียกสมเด็จโต ว่าหลวงพ่อโต จนติดปาก เพราะเคารพนับถือสมเด็จมาตั้งแต่บวชเป็นเณรใหม่ๆดีครับ ผมขอสนับสนุน หลวงพ่อบารมีมากเงินยี่สิบล้านหาได้ไม่ยาก หาได้ไม่ยากหรอกครับ ท่านพระครูอนุโมทนา ทำไมท่านไม่มาหาฉันบ้าง ทำไมมาหาแต่เธอ ท่านพูดเหมือนน้อยใจ ท่านบอกว่า ท่านมากับหลวงพ่อนะครับ ไม่ใช่มากับผม แต่ทำไมท่านไม่ปรากฏให้หลวงพ่อเห็นอันนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน ท่านอาจจะมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ไม่แน่นะครับ คืนนี้ท่านอาจจะมาคุยกับหลวงพ่อก็ได้ ผู้อ่อนวัยกว่าพูดให้กำลังใจ ฉันก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นเอาละ เราไปทำวัดที่อุโบสถกันเถอะ เดี๋ยวเจ้าอาวาสท่านจะรอ พระครูบุญมี และพระนักศึกษาอีกสี่รูป มารับหลวงพ่อแพร และท่านพระครูก่อน แล้วจึงไปรับคฤหัสถ์แปดคนที่โรงแรม วันนี้ไม่มีประชุมเพราะทางประเทศเจ้าภาพจัดโปรแกรมให้ชาวพุทธที่มาร่วมประชุมได้มีโอกาส ไปนมัสการพุทธสถาน และชมสถานที่สำคัญของประเทศศรีลังกา วันพรุ่งนี้จึงจะประชุมอีกครั้งหนึ่ง พระครูบุญมีให้นำกระเป๋าเดินทางไปด้วย เพราะคืนนี้จะพักกันที่เมืองแคนดี้ รุ่งเช้าจะไปชมเขาสิคิริยา แล้วจึงกลับมาที่เมืองโคลัมโบ เพื่อร่วมประชุม ประชุมเสร็จก็จะบินกลับประเทศไทย ส่วนกำหนดการสำหรับวันนี้คือ ไปนมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่เมืองอนุราธปุระ แล้วขึ้นเหนือไปดูพวกทมิฬหินชาติที่เมืองจัฟนา จากนั้นกลับมาพักแรมที่เมืองแคนดี้ พระภิกษุพักที่วัดอัจคิริยา หรือวัดสยาโมปาลี ที่ท่านอุบาลีเคยอยู่จำพรรษา และมรณภาพที่วัดนี้ ส่วนคฤหัสถ์พักโรงแรมเช่นเคย รถบัสใช้เวลาวิ่งประมาณชั่วโมงเศษก็ถึงเมืองอนุราธปุระ เนื่องจากศรีลังกาเป็นเกาะไม่ใหญ่นัก การเดินทางจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่ง จึงใช้เวลาไม่นาน ทั้งการจราจรก็ไม่ติดขัด เพราะรถยนต์มีน้อย คนที่จะซื้อรถยนต์ได้จะต้องอยู่ในระดับเศรษฐี และต้องซื้อด้วยเงินสด ไม่มีระบบผ่อนส่งเหมือนในเมืองไทย ที่คนนิยมใช้ก่อนผ่อนทีหลัง ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เมืองอนุราธปุระมิได้มีลักษณะเป็นต้น หากเป็นกิ่งขนาดใหญ่ เพราะพระภิกษุณี สังฆมิตตา พระธิดาของพระเจ้าอโศกมหาราช ทรงนำกิ่งมาจากต้นโพตรัสรู้ที่พุทธคยา ประเทศอินเดีย เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองร้อยสามสิบหก เพื่อถวายพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ กษัตริย์ศรีลังกาในเวลานั้น นับเป็นต้นไม้เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน คนลังกานับถือและหวงแหนพระศรีมหาโพธิ์กิ่งนี้มาก ได้ทำรั้วล้อมไว้ถึงสามชั้น เกรงว่าคนที่เข้าไปใกล้จะนำเชื้อโรคไปให้ต้นไม้ ประวัติศาสตร์ที่พวกเขาเฝ้าทนุถนอมสืบต่อกันมาหลายชั่วคน ด้วยความเคารพนับถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผมจะไปเจรจากับแขกคนเฝ้า เพื่อขอให้พวกเราได้เข้าไปนมัสการข้างใน พระครูบุญมีพูดกับหลวงพ่อแพร ผมจะไปช่วยยืนเป็นกำลังใจให้ ท่านพระครูอาสา อันที่จริงฉันมีคาถามหานิยมของสมเด็จโต ที่ได้มาจากหลวงปู่นาค คาถามีว่า เมตตาคุณนางอรหังเมตตา ถ้าจะเจรจากับผู้ใด ให้ภาวนาคาถานี้ในใจ จะทำให้เขาเมตตารักใคร่ ดังนั้น เมื่อพระครูบุญมีไปเจรจากับเจ้าหน้าที่ผู้รักษาต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ภาษาบาลีเรียกว่าโพธิรักขะ ท่านพระครูจึงยืนภาวนาเมตตาคุณนางอรหังเมตตาอยู่ใกล้ๆเจ้าหน้าที่ยอมเปิดประตูชั้นนอกให้ หากยังไม่ยอมเปิดชั้นใน ครั้นมองหน้าท่านพระครูก็เกิดใจอ่อน ยอมเปิดให้เข้าชั้นใน แต่ชั้นในสุดห้ามเข้าโดยเด็ดขาด ด้วยเกรงจะเอาเชื้อโรคไปติดต้นพระศรีมหาโพธิ์ ผมว่าเชื้อโรค น่าจะมาจากพวกมันมากกว่า ตัวดำปีออกอย่างนั้น พระครูบุญมีพูดกับท่านพระครูด้วยภาษาไทย แล้วเจรจาต่อรองอีก ท่านช่วยบอกเขาหน่อยว่าดิฉันนำผ้ามาสักการะบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วย สมเด็จพระสังฆราชทรงประทานมา อาจารย์เนื่องอิ่มสมบัติ ใช้ผ้าเป็นเครื่องต่อรอง พระครูบุญมีจึงส่งภาษาสิงหลบอกคนเฝ้า ใครๆมาก็มาอ้างแบบนี้กันทั้งนั้น ยังไงยังไงผมก็ให้พวกท่านเข้าไปไม่ได้ อย่าให้ผมต้องลำบากใจเลยได้โปรดเถอะ บุรุษนั้นอ้อนวอน ครั้นสบตากับท่านพระครูก็ให้รู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาว ดวงตาของท่านเจ้าคุณรูปนี้ ช่างมีอำนาจลึกลับเสียนี่กระไร ท่านพระครูเห็นแขกลังกาสบตาด้วยจึงเร่งภาวนาคาถามหานิยมเป็นการใหญ่ บุรุษนั้นถึงกับใจอ่อนปวกเปียก คิดในใจว่า หากไม่อนุญาตคงขาดใจตายเป็นแน่ จึงพูดขึ้นว่า งั้นผมอนุญาตท่านเพียงสองรูปให้เข้าชั้นในสุด เพื่อนำผ้าไปสักการะบูชา เขาหมายถึงท่านพระครูกับพระครูบุญมี ขออนุโมทนา แต่อาตมาขออีกนิดนึง ขอให้หลวงพ่อรูปนี้ท่านเข้าไปด้วย เพราะท่านเป็นพระผู้ใหญ่ พระครูบุญมีต่อรองอีก ท่านนี่พิกลนะ ให้เท่านี้จะเอาเท่านั้น พระครูบุญมีถูกแขกต่อว่า เจริญพร อาตมาขอร้องเถอะ หลวงพ่อรูปนี้ท่านเป็นครูบาอาจารย์ของอาตมา ถ้าโยมไม่ให้ท่านเข้า อาตมาคงไม่สบายใจ ที่จะเกินหน้าเกินตาครูอาจารย์ ท่านพระครูบอกบุรุษนั้น หลังจากแน่ใจแล้วว่าคาถามหานิยมช่วยท่านได้จริง เห็นทัดพูดภาษาเดียวกับตนได้ เจ้าหน้าที่ดูแลรักษาต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า หันไปอธิบายให้เพื่อนร่วมงานอีกสองคนว่า พระคุณเจ้าท่านมาจากประเทศไทย ไทยกับศรีลังกาเคยมีสัมพันธไมตรีอันดีต่อกันมาช้านาน สมัยที่ประเทศของเราตกอยู่ในภาวะวิกฤต สมณวงศ์ถูกทำลาย ก็ได้สมณทูตจากประเทศไทย มาตั้งวงใหม่ให้ ที่เรียกว่านิกายสยามวงศ์ หรืออุบาลีวงศ์ ผมจึงเห็นสมควรที่จะให้พระคุณเจ้าสามรูปนี้ เข้าไปนมัสการ และนำผ้าไปโอบต้นพระศรีมหาโพธิ์ พวกคุณจะว่าอย่างไร ผมไม่ขัดข้อง เจ้าหน้าที่สองคนพูดขึ้นพร้อมกัน พระครูบุญมีจึงบอกนายสมพรให้นำผ้า จากอาจารย์เนื่องมาส่งให้ท่าน และภิกษุทั้งสามรูปกับเจ้าหน้าที่หนึ่งคน จึงเข้าไปในรั้วด้านในสุด ช่วยกันขึงผ้าแพร เนื้อดีสีเหลืองทองพันรอบต้นศรีมหาโพธิ์ เสร็จแล้วจึงพากันออกมาจากรั้วชั้นในสุด พระครูบุญมี เป็นผู้นำคณะกล่าวคำบูชาภาษาบาลี กระทำทักษิณาวัตรสามรอบ จากนั้นจึงอำลาเจ้าหน้าที่เพื่อเดินทางไป เมืองจัฟนาซึ่งอยู่เหนือสุดของประเทศ ระหว่างที่นั่งมาในรถ ท่านพระครูเชิญชวนให้สวดพาหุงมหากา และกรณียเมตตสูตรไปตลอดทาง ท่านรู้ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า จะต้องพบกับพวกทมิฬหินชาติ ผู้ซึ่งใจคอโหดเหี้ยมดุร้าย การสวดมนต์ก็เพื่ออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยมาปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆสวดมนต์จบจึงแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศล การแผ่เมตตาเป็นการแผ่ความรัก ความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ ผู้เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย เป็นการผูกมิตรไมตรี จะได้ไม่มีเวรภัยต่อกัน เมื่อรถแล่นเข้าเขตเมืองจัฟนา ท่านพระครูก็ได้เห็นหน้าตาของพวกทมิฬ พวกเขาไม่แสดงความเป็นมิตรกับคณะของท่าน เพราะเป็นปฏิปักษ์กับชาวพุทธมาโดยตลอด ขณะนั้นเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พระครูบุญมีจึงบอกให้โชเฟอร์หาที่จอดรถเพื่อพักรับประทานอาหารกลางวัน โชเฟอร์จึงเลี้ยวรถเข้าข้างทางไปจอดใต้ร่มไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เด็กหนุ่มสองคนช่วยกันนำอาหารที่ทางโรงแรมจัดเตรียมมาให้จำนวนสิบห้าห่อ ไม่ขาดไม่เกิน ถวายภิกษุเจ็ดรูปก่อน แล้วจึงแจกคฤหัสถ์ทั้งแปด ส่วนพวกเขาสามคนเตรียมอาหารมาจากบ้าน ขณะที่คนในรถกำลังรับประทานอาหาร พวกทมิฬก็พากันมายืนล้อมรถบ้างใช้กำปั้นทุบรถ บ้างก็แลบลิ้นปลิ้นตาหลอก เมื่อคนในรถมองหน้าก็แยกเขี้ยวเคี้ยวฟันเข้าใส่ กริยาอาการที่แสดงออกบอกชัดเจนว่าไม่ยอมเป็นมิตรด้วย พวกเขาถึงกับจะทำร้ายเราไหมเนี่ย หม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยทรงมีรับสั่งถาม ไม่หรอกโยมหม่อมเจ้า อย่าทรงวิตกไปเลยพวกเราสวดมนต์กันมาตลอดทาง เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก ท่านพระครูตอบด้วยความมั่นใจ มั่นใจในอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คาถาพาหุงและกรณียเมตสูตรที่พวกเราสวดกันมาตลอดทางนั้น เป็นคาถาและสูตรที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เดี๋ยวว่าแต่พวกมนุษย์จะทำอันตรายไม่ได้เลย แม้พวกภูตผีปีศาจ ก็มาทำอันตรายไม่ได้ ขอญาติโยมอย่าได้กลัวไปเลย หลวงพ่อแพรพูดปลอบใจญาติโยมซึ่งเท่ากับปลอบใจตัวท่านเองด้วย ใช่ว่าจะรักชีวิตเฉพาะญาติโยมเมื่อไร พระก็รักชีวิตเหมือนกัน ฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วภิกษุเจ็ดรูปสวดอนุโมทนาวิธี พวกทมิฬได้ยินเสียงพระสวดก็พากันแตกคือออกไปจากรถ โชเฟอร์จึงออกรถได้โดยสะดวก ยี่สิบนาทีให้หลังก็แล่นมาจอดที่หน้าวัดนาคา พระครูบุญมีทำความตกลงกับคณะว่า ขอพระคุณเจ้า และญาติโยมลงไปด้วยความสงบ พยายามอย่าพูดจากันเพราะจะทำให้พวกทมิฬขัดเคือง ข้อสำคัญอย่าไปมองหน้าพวกเขา วัดนี้ชื่อวัดนาคาที่แปลว่าพญานาค นั่นแหละ ชาวพุทธศรีลังกาเชื่อกันว่า สมัยพุทธกาลสมเด็จพระบรมศาสดาเคยเสด็จมายังดินแดนแห่งนี้ จึงได้มีการสร้างวัดนาคาขึ้น เพื่อเป็นพุทธานุสรณ์ ปัจจุบันวัดนาคาอยู่ในความดูแลของชาวพุทธ ซึ่งมีจำนวนน้อยมากเพราะส่วนใหญ่เป็นพวกฮินดู เดี๋ยวเราจะเข้าไปนมัสการพระพุทธรูปในวิหารและชมวัดกัน ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที ขอให้เกาะกลุ่มกันไว้ ถ้าใครแตกกลุ่มอาจถูกพวกทมิฬทำร้ายได้ ฟังมาถึงตอนนี้ทั้งพระและคฤหัสถ์ต่างก็ตั้งปณิธานไว้ในใจ ข้าพเจ้าจะไม่แตกกลุ่มเป็นอันขาด เมื่อภิกษุทั้งเจ็ดรูปกับคฤหัสถ์ทั้งแปดขึ้นมานั่งบนรถเรียบร้อยแล้ว โชเฟอร์ก็ออกรถ จุดมุ่งหมายคือเมืองแคนดี้เพื่อนมัสการพระเขี้ยวแก้ว กำลังจะพ้นเขตเมืองจัฟนา อาจารย์เนื่องเกิดกระหายน้ำอย่างแรง เนื่องจากอากาศร้อน น้ำในรถก็หมดพอดี พระครูบุญมีจึงบอกโชเฟอร์ให้จอดซื้อน้ำที่ร้านข้างทาง เมื่อรถจอด ท่านบอกให้หนุ่มลังกาสองคนลงไปซื้อน้ำ คนขายมองขึ้นมาบนรถ เห็นพระก็ส่งภาษาไม่ขาย เพราะถิ่นนี้เป็นพวกทมิฬอาศัยอยู่ พวกทมิฬเกลียดพระ เกลียดชาวพุทธทุกคน จึงกรูเข้ามาหมายทำร้าย ท่านพระครูเห็นท่าไม่ดีจึงพูดว่า ไม่ต้องกลัวนะ ทำใจดีๆเข้าไว้ ช่วยกันแผ่เมตตาให้เขา เราได้สวดมนต์กันมาตลอดทางแล้ว พึงน้อมจิตอัญเชิญ อานุภาพแห่งพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ตลอดจนอานุภาพแห่งบุญกุศล ที่เราได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จงมาปกป้องคุ้มครองพวกเราให้พ้นจากพยันตรายใดๆ ตั้งสติเข้าไว้แล้วปฏิบัติตามนี้ ทั้งพระและคฤหัสถ์ทำตามที่ท่านพระครูแนะนำ รู้สึกใจคอไม่ค่อยดี ก็ใครบ้างไม่รักตัวกลัวตาย เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงนึกถึงพระสูตรชื่อ กรณียเมตตาสูตร ที่ว่าด้วยการผูกมิตรกับมนุษย์และอมนุษย์ด้วยการแผ่เมตตา แต่เวลาจวนแจเช่นนี้ จะท่องทั้งสูตรก็คงไม่ทันการ ควรท่องเฉพาะที่เป็นหัวใจ จึงภาวนาในใจว่า เมตตัญจะสัพพโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อปะริมานัง และต่อด้วยคาถามหานิยมของสมเด็จพระพุทธจารย์โต คือเมตตาคุณังอรหังเมตตา ภาวนากลับไปกลับมา อยู่อย่างนี้จนจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ แล้วจึงแผ่เมตตาให้พวกทมิฬ ซึ่งท่านรู้ว่า พวกเขามาทำร้าย พวกทมิฬหินชาติที่วิ่งกรูกันเข้ามาจะทำร้าย ครั้นเห็นผู้คนในรถอยู่ในอาการสงบก็รู้สึกแปลกใจ พวกที่ถือมีดถือไม้ปรีเข้ามา พอถึงตัวรถกลับรู้สึกเย็นชุ่มชื่น เบากายสบายจิต ความคิดที่จะทำร้าย ล้างผลาญพลันเปลี่ยนเป็นเมตตารักใคร่ อยากผูกมิตรไมตรี จากไม่ยอมขายน้ำให้ในตอนแรก เปลี่ยนเป็นเอาน้ำชา กาแฟมาเลี้ยง โดยไม่ยอมรับเงิน สมภารวัดป่ามะม่วงได้ประจักษ์แล้วว่าอานิสงส์แห่งเมตตานั้นยิ่งใหญ่ไพศาลนัก สามารถเปลี่ยนจากทมิฬผู้ดุร้าย ให้กลายมาเป็นผู้ที่มีใจไมตรี อารีเอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน คำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคช่างอัศจรรย์นัก ยี่สิบห้านาทีให้หลังก็ได้เวลา จากคนในรถ กับคนนอกรถต่างโบกไม้โบกมืออำลากัน ขณะนั้นเป็นเวลาบ่ายสองโมง ต้องใช้เวลาถึงสามชั่วโมงจึงจะถึงเมืองแคนดี้ เราจะต้องไปให้ถึงก่อนบ่ายสี่โมง มิฉะนั้นจะไม่ได้เข้าไปนมัสการพระเขี้ยวแก้ว ท่านพระครูพูดขึ้น เป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะ เราต้องใช้เวลาถึงสามชั่วโมงอย่างเร็วที่สุด ก็ถึงห้าโมงเย็น พระครูบุญมีท้วงเพราะรู้เส้นทางดี แต่ผมจะต้องหาทางไปให้ถึงก่อนบ่ายสี่โมง เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงยืนยัน สมเด็จโตบอกว่าเขาจะเปิดให้ตอนสี่โมงเย็น ไม่มีทางครับ อย่างไรเสียก็ต้องถึงห้าโมงเย็น หัวหน้าคณะมัคคุเทศก์ยืนยันเช่นนั้น หลวงพี่เห็นท่าจะต้องใช้คาถาย่นระยะทางแล้วล่ะครับ อาจารย์เอื้อพูดยิ้มยิ้ม เขาเป็นนายกพุทธสมาคมจังหวัดสิงห์บุรี และคุ้นเคยกับท่านพระครูมานาน จึงรู้ว่าท่านมีคาถา มากมายหลายร้อยคาถา เขาแน่ใจว่าที่พวกทมิฬเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้นั้น ก็เพราะคาถาของท่านยังไม่ต้องสงสัย นะครับหลวงพี่ลองอีกสักคาถา ถ้าไม่ได้นมัสการพระเขี้ยวแก้วก็เหมือนไม่ได้มาศรีลังกา ผมขอฝากความหวังไว้กับหลวงพี่ อาจารย์วัยห้าสิบขยันขยอ เพราะรู้ว่า หลวงพี่ทำได้ ท่านพระครูเห็นความจำเป็น จะต้องใช้คาถาอีกครั้ง จึงกระซิบกับหลวงพ่อแพรว่า สมเด็จโต ท่านสั่งให้ช่วยกันสวดมนต์แผ่เมตตา และให้อดทนเข้าไว้ ก็จะได้สมปรารถนา ผมมั่นใจครับหลวงพ่อ และเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีก็ประกาศให้สมาชิกทุกคนทราบ และนำภิกษุอุบาสกอุบาสิกาสวดมนต์ตามที่หลวงพ่อโต ของท่านบอกมา เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงนั่งภาวนาคาถาย่นระยะทาง คาถามีว่า สหัสเนโต เทวินโท เทวรัชชะ สีรีทโล สังขิปิตวานะ ตังมัคคัง ขิปปังสาวัตถิ มาคมิ รถวิ่งไปได้หนึ่งชั่วโมงก็มาจอดที่หน้าวัด ศรีดาลดามัลลิกาวะ อันเป็นที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้ว อาจารย์เอื้อ มองดูนาฬิกาที่ข้อมือข้างซ้าย เวลาบ่ายสามโมงพอดิบพอดี เลยศรัทธาหลวงพี่เสียเหลือหลาย